สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องเวลากาแฟตื่นสายมานั่งบอกแบะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ตื่นสายเก้าโมงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังอย่างที่ว่าวันนี้มาติดตามค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าวันก่อนก็สี่กอก็หนีไม่พ้นน่ะนะคะเมื่อวันก่อนค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวันก่อนแม่สาวิตรีเองก็เขาก็ออกมา ในการไลฟ์สดมีการพูดแล้วก็มีการแชร์กันสนั่นหวั่นไหวอย่างที่ว่ากรณีที่ตัดขาดญาติพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งในข้อความในคำพูดของแม่สาวิตรีนั้นก็สื่อความหมายไปประมาณว่ากับการที่ใครที่ย้ายข้างไปอยู่ฝั่งฆาตกรเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะว่าย้ายฝั่งเป็นญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่ย้ายฝั่งไปอยู่เคียงข้างฝั่งฆาตกรฉะนั้นก็คือตัดขาดแล้วเขาหนีจากเราไปแล้วนะพี่น้องทุกคนก็คือกับการที่ย้ายออกไปอยู่ฝั่งฆาตกรนี่ก็เท่ากับว่าออกจากพี่น้องไปแล้วออกจากการญาติพี่น้องไปแล้วนั่นก็แสดงว่าเป็นจุดยืนที่แน่นอนอ่าสิ่งที่สาวิตรีเขาก็บอกว่ากับการที่ไปอยู่ฝั่งฆาตกรนั่นก็เท่ากับว่าตัดขาดญาติพี่น้องไปแล้วท่านเลือกข้างไปแล้วประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือเป็นการที่กระพือเหิมว่านายแม่ของเรากับการที่มีการพูดถึงพาดพิง คนที่เป็นญาติพี่น้องคนที่เป็น ฝ่ายก่อนที่หน้านั้นให้กำลังใจแต่ตอนนี้ก็คือย้ายฝั่งแม่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าย้ายฝั่งก็เท่ากับว่าไปอยู่ฝั่งฆาตกรเขาก็พูดชัดเจนแล้วก็เป็นการที่ ถือว่าตัดญาติขาดมิตรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาซึ่งเขาก็ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นชื่อใครแต่เราสังคมเองที่ติดตามเรื่องราวอยู่นี่ก็คงจะหนีไม่พ้นญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาที่พูดออกมาแล้วเป็นน้อยๆเป็นน้อยใจ เราก็จะมองอย่างนั้นแล้วกันว่ากับการที่สาวิตรีออกมาเผยความในใจแบบนั้นในการที่สื่อสาธารณะที่เขาเอานำเสนอมาที่แม่สาวิตรีเป็นคุณพูดเราก็จับใจความได้ก็ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาว่าโอเคโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็ญาติพี่น้องก็หนีไปอยู่ฝั่งฆาตกรตกรรมประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขานั่นคือสิ่งที่แม่สาวิตรีที่เป็นข่าวฮือฮากันออกมาหลังจากที่มีข่าวออกมาตอนนี้เช้านี้น้องณแต่เองก็ออกมาค่ะพี่น้องขาออกมาโต้ตอบณแต่ก็มีการทำคลิปออกมาไลฟ์สดออกมาในกรณีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอะไรมากมายนะแต่ก็บอกว่ากับการที่ตัดญาติขันมิตรแบบนั้นพี่น้องโดยสายเลือด <coughs> พี่น้องโดยสายเลือดยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะเพียงแต่ว่ากับการที่นะแต่เขาก็จริงๆไปในกรณีที่บอกว่า ถ้าไปฟังนักข่าวถ้าไปฟังคนนู้นคนนี้ฟังคนอื่นมากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเขาเอาข่าวคนที่เป็นนักข่าวเขาก็เอาข่าวเพราะว่าเขาทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวเขาก็ต้องเสาะแสวงหาข่าวเพื่อที่จะเอามา ให้พี่น้องประชาชนได้รับชมรับฟังได้ยินแค่นิดแค่หน่อยก็จะกลายเป็นว่านำมาเสนอเพื่อเป็นข่าวเพราะว่าเขาอาชีพข่าวประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยก็มองว่ากับการที่เป็นข่าวแล้วนะแต่เขาก็พูดอีกว่าเอาครอบครัวเราไปเล่นซะสนุกอะไรยังไงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็บอกว่ากับการที่นาแต่พูดเอาครอบครัวเราไปเล่นแล้วก็ใครจะรู้รู้ดีเท่าครอบครัวของเรานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็ยังยังแย้งอยู่ว่ากับการที่กับการที่โอเคพี่น้องอย่างที่มาดามหน่อยทำคลิปหลายๆคลิปออกมาว่ากับการที่พี่น้องในครอบครัวนี้ครอบครัวนี้นะพี่น้องนะตั้งแต่พ่อแม่เป็นต้นมานู่นนะมีปัญหาอะไรกันมันมีปัญหาตั้งแต่ก่อนน้องเสียชีวิตด้วยซ้ำมีปัญหากันตลอดเวลาอย่างที่ว่าที่เราตามข่าวนะคะ แต่พอระยะหลังมีเรื่องมีราวมาตามมาเป็นปีๆก็จะพยายามเน้นบอกว่าคนอื่นทำให้ครอบครัวแตกแยกมาดามหน่อยขอแย้งอะค่ะพี่น้องค่ะในสิ่งที่นาแต่พูดยังมีความคิดอยู่ที่ว่าคนอื่นทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกมาดามหน่อยมองว่ามันไม่น่าจะใช่มันไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าอะไรครอบครัวแตกแยกมีปัญหากันไม่ลงเอยลงรอยกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็ก่อนที่น้องเสียชีวิตมาแล้วถ้าพวกพอพวกเรา มาติดตามข่าวในกรณีที่น้องเสียชีวิตเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตนี่คือมาปีกว่าแล้วนี่เราก็เห็นความที่ไม่ลงเอยลงรอยกันตั้งแต่พ่อแม่เป็นต้นมาเราก็เห็นน่ะนะคะพี่น้องขาแต่ถ้าพูดถึงว่าแม่สาวิตรีมาพูดว่าตัดขาดอะไรยังไงมันก็เป็นส่วนของผู้สูญเสียล่ะค่ะผู้สูญเสียที่เขายังไงเขาก็ยังมีความคิดนึกคิดอยู่มันจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ว่าคนอื่นไปยิงคำถามหรือคนอื่นไปเสี้ยนไปสอนไปเสี้ยนมันสอนให้แม่สาวิตรีบอกว่าเออคนที่สงสัยก็คือลุงเขยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าแม่เขาเป็นคนพูดเองแม่เขาคิดเองว่าสิ่งที่เขาเห็นพฤติกรรมการกระทำอะไรยังไงก็คงจะเป็นคนนี้แหละที่น่าสงสัยที่สุดมันก็เป็นสิ่งที่ผู้สูญเสียเขาสามารถที่สงสัยได้เพราะมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดเรื่องราวขึ้นมาแต่ถ้าแค่สงสัยถ้ามันไม่มีซุปเปอร์สตาร์ถ้าไม่มีคนให้ข้าวให้ของผู้ที่ถูกสงสัยแล้วมันก็คงจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวมากมายแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากครอบครัวของเราเองก่อนฉะนั้นนะแต่พูดพยายามที่จะโยงไปบอกว่าไม่มีใครรู้เท่าครอบครัวเราเองก็ให้มันปล่อยเป็นไปเป็นไปตามกฎหมายคดีก็ว่าความไปอันนั้นอันนั้นคือถูกคดีก็ว่าความไปใครมีหลักฐานพยานอะไรยังไงก็มาหักมาลบมาล้างกันในกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สูญเสียหรือไม่ก็ผู้ที่ถูกสงสัยอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือแต่นะแต่พยายามที่จะพูดบอกว่าเอาครอบครัวเราไปเล่นแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะบอกว่าสังคมทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกมาดำหน่อยก็มองว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะว่าครอบครัวของเราอย่างที่นาแต่พูดนี่มันแตกแยกกันมาตั้งแต่ต้นแล้วตอนนี้ก็คือมีการย้ายคงย้ายคามก็เป็นปกติที่ผู้สูญเสียผู้สูญเสียอย่างแม่สาวิตรีเองเขาก็ต้องมีความคิดว่าปล่อยให้เขาดงเดียวเดียวทั้งๆที่เขาเป็นผู้สูญเสียอยู่แล้ว ขณะเดียวกันคนอื่นมันก็มีสองฝักสองฝ่ายนั่นคือคนอื่นแต่พี่น้องแท้ๆก็กลับไปมันเป็นการย้ายข้างเป็นการที่กระทำตนเพื่อที่จะไม่แน่ใจว่าเรียกเรียกเรตติ้งเรียก เอฟทรง เอฟ ซี ไปเข้าข้างเข้าฝ่ายอะไรยังไงแต่ในหัวอกคนผู้สูญเสียอย่างแม่สาวิตรีเขาก็ต้องมีน้อยอกน้อยใจล่ะค่ะว่ากับการที่พี่น้องแท้ๆมีการย้ายฟงย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งนู้นแต่ความแค้นของเขาที่เขายังฝังลึกอยู่ว่าฆาตกรคือคนนี้แน่นอนคนที่ลงมือทำคือคนนี้แน่นอนอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เปลี่ยนความคิดของเขาไม่ได้เขาอาจจะมีอะไรที่แสดงให้เห็นว่ากับการที่ฉันสงสัยคนนี้มันก็จะมีพฤติกรรมนู่นนี่ทำให้เขามั่นใจว่าโอเคคนนี้นะเป็นผู้ที่ต้องสงสัยแน่นอนของแม่สาวิตรีอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปแต่ขณะเดียวกันก็คือเรื่องราวมันก็ดำเนินการแน่นอนสังคมเขาก็รอดูอยู่ว่ากับการที่โอเคมีผู้ต้องหานะตอนนี้จะเป็นจริงเป็นปลอมเราก็ไม่มีใครมาดามหน่อยเองก็ไม่ได้ไปฟันธงว่ามันเป็นจริงตามนั้นพยานหลักฐานมันก็เป็นไปตามถ้าใครมีพยานหลักฐานมาแก้มาหักมาล้างกันมันก็ว่าไปจนขั้นพิพากษาเราถึงจะได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นตามที่แม่สงสัยหรือเป็นผู้ที่แค่สงสัยเท่านั้นเองประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะพยานหลักฐานเท่านั้นที่จะสามารถที่จะชี้บ่งได้ว่าใครเป็นโจรผู้ร้ายกันแน่หรือพิพากษาออกมานั่นแหละถึงจะรู้ว่าใครเป็นผู้เรื่องในคดีนี้ที่ดำเนินการมาปีกว่านี่แหละค่ะพี่น้องขาขณะเดียวกันก็คือพอรู้ข่าวว่าแม่ตัดขาดญาติพิมิตรนะแต่ก็ออกมาตอบทันควันอย่างที่ว่าก็คือพี่น้องกันมันก็ตัดขาดอันนี้เราก็เชื่ออยู่ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องกันแท้ๆด้วยสายเลือดมาตัดขาดมันไม่ตัดไม่ตัดไม่ขาดกันหรอกค่ะพี่น้องค่ะเราก็รู้แต่ขณะที่เรื่องมันดำเนินการโดยที่ยังไม่ทันพิพากษายังไม่ได้รับคำพิพากษาเนี่ยแน่นอนมันก็ทุกคนก็รอดูอยู่ว่าสิ่งที่พิพากษาออกมาจะเป็นตามที่สงสัยสงสารอะไรยังไงหรือเปล่าเราก็ติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะแต่ แต่ระหว่างพี่น้องมันก็ถือว่าตอนนี้กำลังที่เข้มข้นอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องคะเราก็ติดตามกันโอเคเราหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังกับพี่น้องขาในสิ่งที่เราติดตามมาปีกว่าเราย่อมรู้ย่อมเห็นถึงจะบอกว่าคนที่รู้ดีกว่าไม่มีใครรู้ดีกว่าครอบครัวอันนี้มาดามหน่อยก็ไม่เถียงหรอกนะแต่กับการที่รู้ดีครอบครัวรู้ดีอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดเรื่องคดีเราก็ติดตามทางไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานทางตำรวจหรือไม่ก็ทางผู้ต้องหาที่จะหาอะไรมา ขัดมาแย้งมาแก้อะไรพวกนี้ก็หามาก็เราก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะเราก็ไม่ได้ไปฟันธงมาดามหน่อยเองคนนึงล่ะเป็นกลางๆที่ไม่ได้ไปฟันธงว่าโอเคเป็นตามผู้ที่สงสัยหรือคนที่ถูกสงสารอะไรยังไงแต่เป็นตามนั้นก็ก็ไม่ได้ฟันธงก็รอดูขั้นสุดก็คือพิพากษานะคะแต่ขณะดำเนินการนี่เราก็รอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันมีอะไรบ้างแต่ก็ถ้าพูดถึงว่าเรื่องพี่น้องแท้ๆมันก็ต้องมีบ้างแหละที่ผู้สูง สูญเสียค่ะพี่น้องค่ะแม่สาวิตรีนี่ก็เห็นใจ เพราะว่าเขาเป็นผู้สูญเสีย แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าพูดถึงเรื่องพี่น้องแท้ๆก็คือปล่อยให้เขาเดียวดายแน่นอนเขาก็ต้องมีการที่ระบายความในใจ <coughs> อันนี้เราก็เข้าใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะโอเค สิ่งอะไรต่างๆ เราก็แค่ผู้ชมผู้ฟังแน่นอนการผู้ชมผู้ฟังมันก็ต้องมีสองฝักสองฝ่ายเห็นด้วยไม่เห็นด้วย มันก็เป็นปกติของสังคมในด้านโซเชียลนะพี่น้องเนาะฉะนั้นก็คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือพิพากษาเท่านั้นในเรื่องคดีนี้นะคะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับพี่น้องค่ะ ยังไงมีอะไรเราจะหยิบยกมาอะไรที่เป็นกระแสในทางสังคม อะไรที่สังคมสนใจให้ความนิยม ชมชอบติดตาม ซึ่งเรื่องนี้ก็ติดตามมาปีกว่าอย่างที่ว่าเราก็จะหยิบยกมาอะไรที่เรารู้เราเห็นเราได้ยินข่าวบางท่านอาจจะมีการตกคงตกข่าวอะไรยังไงอาจจะไม่ทันเหตุการณ์มาดามหน่อยคนนึงก็ไม่ทันเหตุการณ์ในบางเรื่องบางราวเหมือนกัน ถ้าเรารู้เราจะหยิบยกมาดามหน่อยเองอย่าหยิบยกมาถือว่ามาเล่ามาขยายวิเคราะห์วิจารณ์สู่กันฟังแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ